เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เช้าวันนี้ออกรับบิณฑบาต ในบรรยากาศหนาวเย็น หนาวเย็น ในท้องทุ่งนาตอนนี้ก็มีหมอกลงเต็มเลย เต็มพื้นที่นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับดูรับชม และร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ทุกๆเช้า ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ในทุกๆบุญขอ อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาประการทุกคนทุกท่านสาธุ ก็ไก่ก็ไก่ก็ไก่รอหลวงปู่อยู่ในวัดแล้ว ก็ โอ้ขันเสียงดีเอ็ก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  เอาเหมียวพี่หนวด แม่สีทองจามจุลี รอหลวงปู่อยู่ตรงนี้เนาะ รอหลวงปู่อยู่ตรงนี้อากาศหนาวหนาวเย็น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 หนาวหนาว เข้ามาในบ้านแล้วน้องน้องแมวอยู่ตรงไหน ตื่นกันหรือยัง ตื่นกันหรือยังเอามาแล้ว แพนด้าเทาขาวใหญ่ มีใครอีก อ่านี่ใคร นี่ทองอ่อน ทองอ่อน สีสี สีสีลูกสี่สีสีลูกสี่ ใครนอนอยู่ในนี้ อันนี้คือใครนี่คือจินตลา จินตลาอยู่นี่เลยนวรัตน์ไปไหน หืม นวรัตน์ไปไหนนวรัตน์ไปไหน จามจุรีมากินข้าวกับและเข้ามากินอาหารกับเขาด้วย ทองเล็กเพชรดำน้อย ทองเล็กเพชรดำน้อย บุญชัย บุญชัยอยู่ในบ้านก่อนนะลูกนะ ออกมาข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวไปกวนกันกัดกันกับเจ้า อะไรอะไรนะน้ำเพชร น้ำเพชรอยู่ไหนไม่รู้นะน้ำเพชรเข้ามาแล้วอยู่ไหนไม่รู้ อ่าน้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่บนนี้ลูกนะ <laughs> ปุยฝ้ายนอนบนนั้นปู่เอาอาหารให้กินบนนั้นละเนาะ ปุยฝ้ายก็อยู่ตรงนี้ อืม น้องน้ำเพชรเข้ามาอยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้อยู่หลบอยู่ตรงไหน อ่านวรัตน์อยู่นี่นวรัตน์ นวรัตน์อยู่ตรงนี้ นวรัตน์ เพื่อนเราไปไหนลูกเพื่อนมาใหม่ไปไหน เพื่อนใหม่เข้ามา ไปอยู่ตรงไหนแล้ว <laughs> หาไม่เจอแล้ว น้องอะไรอยู่บนนี้ลูกอะไรอยู่บนนี้ สีสีแว่นดำ สีสีแว่นดำอยู่ตรงนี้ น้องส้มขาวเล็ก ส้มขาวเล็กอยู่นี่นะส้มขาวเล็ก อ่าใครอยู่นั้นไอ้อยู่ด้วยกันสองเหมียวเลยดีจังดีจัง อยู่นี่สองเหมียวใครนะ ดวงฤดี ดวงฤดีกับดำดำเล็กหางกวัก ดำเล็กหางกวักอยู่ตรงนี้ ดำเล็กหางกวักอยู่ตรงนี้เออเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เก่งเก่งเก่ง อยู่ด้วยกันวันนี้นะ กันวันนี้ เสร็จแล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นไป หลบตรงไหนก็ได้นะ อ่าแล้วนี่มาทางนี้อีกทางนี้อีกใครอยู่นั่งอยู่นี่เยอะแยะเนี่ย ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่ ใครแอบตรงนั้น ซับทวีแอบอยู่ตรงนี้ซับทวี อ่าเดินมาทางนี้มีใครอยู่ไหมอยู่ไหนกันหมดล่ะ <laughs> เดินมาไม่ เห็นไม่ครบ เห็นไม่ครบเหมียว อ่าเห็นไม่ครบเหมียว แล้วนี่น้องเล็กอะไร ชวนขวัญชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่ กับไปสามสีนวลไปสามสีนวล อ่าจริงๆก็จะต้องไป แล้วสิวันนี้นะแต่หมอขอ เลื่อนไปสองวัน เลื่อนไปสองวันเนาะหมอไม่สบาย หมอไปสบายเนาะ อ่าบุญบุญสม บุญสมตรงนี้บุญสมอยู่นี้ก่อนลูกนะจะออกข้างนอกไม่ได้ลูกเด้อจะรอก่อน รอจับเจ้าน้ำเพชรเข้า เข้ากรงก่อนเนาะ เขาเดี๋ยวจะกวนกัน อ่าน้องอะไรบุญสมบุญส่งไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดผิดแล้ว นี่น้องอ่าเท้าเล็ก เล็กอยู่นี่เท้าเล็กอันนี้น้องบุญส่งบุญสมอยู่นี่บุญสม น้องหนึ่งเดียวกับมีสุข หนึ่งเดียวมีสุขอยู่ในนี้ออกมาแล้วนะ ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกแล้ววิ่งเล่นข้างนอกแล้วออกมาโดดมาตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บเดินมาแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกสองเมียวกัน ดูอีกสองเมียวกันทางนู้น สองเมียวอยู่ตรงนั้นเอาเอาเอาวิ่ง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  น้ำเพชรอยู่ไหนน้ำเพชร เพชรไม่เห็นน้ำเพชรเลย เดี๋ยวไปดูน้องนี่ก่อน ขาวใหญ่ ขาวใหญ่ไม่ใช่ขาวเทา ขาว ขาวเทากับดำสนิท ดำสนิทอยู่ตรงนี้กับกับขาวเทาอยู่นั้น อันนี้ก็ยังออกไปได้ลูกนะรอวัคซีนกันลูกนะ แล้วก็ทำหมันกันเนาะออกไปเดี๋ยวไปเจอกับน้ำเพชรน้ำเพชรกำลัง คึกขนองอยู่ลูก น้ำเพชรกำลังร้องคืนร้องเงาเงาทั้งคืนเลย ร้องเงาเงาทั้งคืนเลยโอ้ น้ำเพชร น้องเล็กๆวิ่งเล่นแล้วเอานั่นละเจอมาละน้องน้ำเพชรน้ำเพชร นู่น แอบซุ่มอยู่ตรงนั้นมาน้ำเพชรมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เจ้าน้ำเพชรมาหาปูเร็ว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 มาเนี่ยมาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งแอบโอ้ถ้าได้จับนี่ ถ้าจับได้นี่จะทำความสะอาดเนื้อตัวเนาะ เนื้อตัวมอมแมมโอ้ ตัวมอมแมมก้นดำปื้ดปือเลย ขนยาวเนาะขนยาวแล้วเขาขับถ่ายไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้เช็ดให้เรียบร้อยไม่ได้อาบน้ำ จับไม่ได้ไม่เป็นไรนะให้เขาอยู่ในบ้านนี่แหละเดี๋ยวก็ สักวันหนึ่งก็คงจะได้อยู่ ให้เขาคุ้นเคยก่อนเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ขอนำภาพบรรยากาศช่วงนี้ เช้านี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมีอะไรต้องทำอีกหลายๆอย่าง ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว จัดส่งอาหารของกินของใช้อยู่ยาวิทยาภัณฑ์พร้อมทั้ง การดูแลเรื่องการทำหมันทำวัคซีน การดูแลเรื่องการเจ็บป่วยก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำความชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเถิด มีสุขมีสุขกินหญ้าแล้ว น้องมีสุขกินหญ้าจุบจุบจุบ เล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น น้องมีสุขอยู่ตรงนี้ น้อง ดวง ดวงฤดี ดวงฤดีลงมานั่นแหละดวงฤดี ดวงฤดี ดวงฤดี <laughs> วิ่งเล่นกับน้อง หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวดวงฤดีว่าอยู่ในวัยเดียวกันนะ หนึ่งเดียว ดวงฤดีใครอยู่บนหลังคา ช่อพกา ช่อพกาอยู่บนหลังคา เล่นกันดีๆลูกเด้อครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านสาธุ อายุวโนสุขังพลัง